สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Turu.
Let's head to Mylta Power.
Real
สวัสดีครับ มีคนไทยไหมครับ
ไม่มีไม่มี
อืม <laughs> ไม่มีไม่มี
<laughs>
Sekarang mencoba untuk menerobos posisi yang dimiliki
ผมเบอร์สี่คุณพิชา
ครับผม สวัสดีครับ
ธรรมชาติ
Let's head to here.
বটের বাচ্চা বট, আমি কোনো চাকরি
อยู่อยู่จังหวัดอะไรนะพี่ กระโดดสิครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สามกระโดด เต้ยเต้ยเต้ยกระโดด
ลงไหน
ไม่รู้อ่ะ ดูดูเต้ยก็ลงไหนเนี่ย
Let's head to
Hey, don't
here. Here.
อะไรนะลงข้างล่าง
ใช่ลงข้างล่าง
อืมดีมาก
อืม
Let's head to shelter.
ทำไมเธอชอบลงถ้ำจังเลย มันมีอะไรถ้ำเนี่ย อุโมงค์เนี่ย อุโมงค์นี้มีอะไร
เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อะไรเต็มไปหมดไม่เห็นจะมีอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไม่ใช่ทำก็ตรงนี้ตรงนี้สองที่นะ
Let's head to Mylta Power.
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ยินอ่ะ เสียงตกฝนตก
เอาเธอไม่ใส่หูฟังเหรอ
ไม่มีหูฟัง
อย่าบอกนะว่าเล่นแบบไม่ใส่หูฟังเอา
ใช่
จริงเหรอ โอ้โห ได้เหรอ แล้วมันจะฟังยังไงอ่ะ คนเดินมา
ได้ยินอยู่นะชัดด้วย
เหรอ อ๋อ แสดงว่าหูดีจัด
อืม เออตา อยู่แล้ว ที่เบอร์สองเอาแล้ว
เอ้าน้ำได้เบอร์หนึ่งได้ไงเนี่ย อ๋อ น้ำ น้ำเป็น น้ำเป็นหัวหน้าทีม
ใช่เป็นก็หน้าต้องแบ่งด้วยนะ
อืม แบกที่ไหนล่ะ แบกไม่ไหวหรอกจ้า
I got supplies.
ไม่ไหว
ไม่มีกระสุนนะ
มีกระสุน
ไม่ไหวไม่ได้ต้องแบก
নে নে নে।
Marked a location. Marked a location. I got supplies.
นี่แน่เอาบ้างนี่ไง
เธอ เธอ เธอใจเย็นๆ ไปไปไปออกออกออกจากตรงนี้กัน
I got supplies.
ออกจากตรงนี้กัน อย่า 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 ไปไป ที่เดิม ออกฝั่งนี้ ออกฝั่งนี้ รถเราอยู่ไหนวะ
เขาขับรถไปไปไปเมืองนี้
ไปเมืองไหน
ไปหารถ
เมืองไหนมาร์ค อ๋อเมืองนี้เหรอ
นะ
ไม่มาเมืองนี้อ่ะไม่มาเมืองนี้อ่ะไม่มาเมืองน้ำมาร์กอ่ะ
นะไหนอ่ะ
ไปเมืองไหน
ก็ได้หมดสองที่เนี่ย
อืมโอเค เมืองนี้น่าจะคนโดดไม่ถึงมั้ง ถ้าโดดถึงเราก็ไปจ้าเอแล้วก็ตายแค่นั้นแหละ
เฮ้ยถ้าโดดถึงเราไปแล้ว
ไม่ถึงอะถึง พันกว่าถึงอยู่ร่อน
ไม่
Marked a location. Marked a location. Marked a location. Marked a location.
มีคนเหรอครับ
เฮ้ย
Marked a location.
รถ
อ๋อรถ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 
เออเอ้ย
รถ
รถรถ
รถผมก็นั่งได้แค่สองไปก่อนนะถ้าจะตามมาตามมาได้เลย
เออเออ
ใครยิงอ่ะ
โอ้มี
มันยิงเรียกมันยิงเรียกมันทำตัวเป็นบอทเราไม่มีปืน
Watch out! Watch out!
มา
เออพอดีเลย
มีตัว
พรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวเหอะหินก้อนเนี้ยเอาไมโครมาออก
โอ้ย เปิดตอนกลับรถ
ชน ไม่ชนคือไม่หยุด
<laughs> เธอไม่รู้เหรอ
น้องเบอร์ไหลน้อง
เธอไม่รู้ว่าเบรกว่า
น้องคน คนปอด
ไม่
ว่านั่นนะคือเบรกเขาอะ เพิ่งรู้เหรอ
ไม่ชนคือมีเอ็มโฟ
เออเธอมีแล้วเธอมียังเธอมียัง
I got supplies. Marked a location.
แล้ว
นะ
มาแล้วมาแล้ว
Marked a location. Watch out!
มีตัวเหรอ
ฝั่ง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 พี่เขาอะน่าจะมี
อืม อ๋อแสดงว่าเราเป็นน้องแล้วสิ
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
เฮ้ย
เอ้ยนี่ไงได้ได้แล้วเว้ย
ใครได้ใครได้เธอเหรอ อื
อืม
ม
เดี๋ยวไปยิงเลย
เราวิ่งผ่าน
มามาเบอร์สอง
น้ำวิ่งผ่านเมื่อกี้
สอง
มีแฟนแล้วจ้า ว่าแล้วต้องมี
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวหา
I got supplies.
หาลูกที่สองดีกว่า
คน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 
Awesome. Awesome.
อืมกระเป๋าสามเอาไหมกระเป๋าสามเบอร์สอง
ไปยิงแถวไหนดีอ่ะแถวนี้ไหม
อะไรนะ
ไปยิง flare
จะยิงแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าวงก่อนใครมา
ยังมีอาร์ค
I got supplies.
อะไรนะครับ
I got supplies.
เธอเป่าเต็มยัง
เต็มแล้วมีตัวเหรอกระตุก
เนี่ย ไม่แน่ใจเมื่อกี้บอทจะให้เก็บถังน้ำมันทั้งหน่อยเก็บเองละแต่นี้เธอเข้าแล้วเหรอ
มียาน้ำกินแล้วมียาน้ำมาเอาปะ
เยอะไหมอ่ะ
สี่อันน่ะมีอีก
I got supplies. I got supplies.
พอละพอละเอาไปเยอะเดี๋ยว
พี่ชาติมีแฟน
เดี๋ยวไม่ทันได้กินเดี๋ยวก็ตายก่อน
อืมไปยิงตรงไหนดีอ่ะ
ไปไปเข้าไปยิงในวง
แป๊บนึง
รถล่ะรถล่ะรถอยู่กับเธอปะ
รถไปอยู่
น้ำมีน้ำมันนะ
เอาน้ำมันเหรอ
ไม่น้ำมีน้ำมันสองอันเลย
ตายเยอะเลย
ไปเราไปกันดีว่าหมดแล้วเอาแล้วรถเราหายไปไหนอะตรงเนี้ย
อืมรถไปอยู่ตรงนู้น
Marked a location.
อ๋ออยู่นี่ มานี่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 เอามักกี้มักกี้มักกี้อยู่นี่มักกี้อยู่ข้างหน้าวิ่งไป
Location.
เธอขับไปเดี๋ยวจะเติมน้ำมัน ไปตรงไหนอะไปยิงตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะไปไหนดีอะ
เธอเธอมาฝั่งนี้เธอมาฝั่งนี้
Watch out!
ฝั่งนี้ไม่ได้นะมันอยู่ใกล้อันเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ส่วนใหญ่
ไม่ได้
เมื่อก่อนมันจะมีเครื่องร่อนอะมันเครื่องบินอะน้ำจะเอาเครื่องบิน
ตรงไหนเนี่ยมักด้วย มักมักหน่อยมักหน่อย
ไปไปเข้าวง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 วงมาแล้วเข้าวงวงวงเข้าวงก่อนเข้าวงเข้าวงเข้าวงแล้วยิง
ไหน
ตรงนี้นี่นี่แถวนี้แถวนี้ เดี๋ยวยิงไม่ทันเดี๋ยวยิงไม่ทัน ไม่เอาละเครื่องลงเครื่องร่อนเครื่องบงเครื่องบิน ไปไหนเนี่ย ขึ้นเขาเลยเหรอ
ไม่รู้
ไปไปเข้าในวงเข้าในวงเข้าในวง จอดจอดจอดยิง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  จะทันวงไหมเนี่ย เดี๋ยวได้รถลุงตู่นะ เราจะสิงสถิตอยู่แถวนี้
เรียบร้อย
จริงด้วย
อะไรอะ
ไหนอะไปอะเครื่องบินไม่เห็นมาเลย <coughs>
ไม่มา
น้ำมันหมดหรือเปล่าเครื่องบินอะ
อืม น่าจะเติมอยู่กำลังเติม
อ๋อไม่มาสักที น้ำว่าได้รถแน่ๆ น้ำว่าได้รถลุงตู่แน่ๆ ใช่ป่ะนั่นหายไปแล้ว
อืม ไม่ช้าจัง มาแล้วมาแล้ว น่าจะลงนอกวงอ่ะ
อ๋อไม่นอกไม่นอกไม่นอก ได้แล้วได้แล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมีมันมีคูณสามไหมเดี๋ยวไปดูกัน
บอก
มันแอบมาตอนไหนวะเนี่ย อ๋อไม่มีอะไรเลย
ไหนยังไม่มาเลย
อะไร
ช้าจัง
นี่ไงจะถึงพื้นแล้วเนี่ย เอาเอาดิ มาดิ
หยิบไม่ถึงปล่อยดิ
<laughs> หยิบไม่ถึง ทำไมตัวเตี้ยจังฮะ
โอ้
Awesome. Awesome.
ไม่มีสโคปไป เบอร์สี่จะเล่นเล่นได้เหรอ
คนแปดคนผมอยู่ไหน
แปดแล้วคอ
ฮะ
คุณแปด
คนแปดผม หึไปไหนวะ คนแปดผม
ต่อยทำไมวางแล้ววางแล้วต่อยทำไมครับ
เอ้ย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 
<laughs>
คนแปดคนแปด
ขอได้ไหม
Awesome. Awesome.
ขอได้ไหม
คูณแปดผมหายคูณแปดผมหาย
คนแปด เอ้ย อ๋อโอเคไม่เป็นไร
ก็ไม่ให้อะไปเลย
โอเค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 เรียบร้อยเรียบร้อย อืม
เรามีตังค์อยู่ไปไปร้านค้าก็ได้
โอเค
ร้านค้า
เบอร์สองไปไหนเหรอเบอร์สอง
ไปส่งไปแล้ว
ไปคนเดียวเบอร์สอง
ไม่เป็นไรมันยังชุบได้อยู่ถ้าออกเฉยออกไปคนเดียวก็พอได้อยู่ตอนนี้ <laughs>
ระหว่างนะตรงนี้ครับ หกเจอคุณหก
เอาดิ เอาไปใช้ดิ
มีคุณหก เอาตังค์เปล่า
เอาทำไมเธอไม่เอาอ่ะเธอก็เอาไปดิเธอจะซื้ออะไรอ่ะ
คุณหกแล้ว
เอามามา
มีคนหกแล้วไม่ซื้อแล้ว
โอเคครับ
I need a mag. I need a mag.
ไปวงเดินแล้วครับไปไปกัน
โอเคโอเค
เออเมื่อกี้เขาทิ้งน้ำมันใช่ไหมเออยังยังยัง
นะน้ำมันมีเหรอ นี่
อ่ะอันนี้นี่นี่นี่มาเก็บมาเก็บ
เก็บไม่ได้กระเป๋าเต็ม
ไปไป
วงก็อยู่แถวนี้
อืมสอง มาไปเบอร์สอง
ที่ถ้าโดนยิงอ่ะ
พี่เขาโดนวงหรือเปล่า ไปดูดิไปไปรับพี่เขาไปรับพี่เขา พี่เบอร์สี่ไปรับพี่เขาหน่อยคันผมนั่งได้แค่สองคนอ่ะไปรับพี่เขาหน่อย พี่เขามีรถเปล่า
มาไป
โอเคงั้นเธอไปรับหน่อยเธอไปรับพี่เขาดิ
ก็ไม่ปั๊มยานะก็ปั๊มอยู่
อ๋อ
เออ พี่ชายไปเลย อ้าว โดนหลอกนี่หว่า
ทำไมอ่ะพี่เขามีรถเหรอ
นี่รถ ได้ไม่บอกด้วยนะ
<laughs> ไปไป
อะไรอ่ะ
เด็กน้อยโดนหลอกใช่ไหม
เอาแล้วน้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ไหน
น้ำขึ้นรถกับพี่เขาแล้ว น้ำเป็นคนใจง่ายใครมารับพี่น้ำไปหมดอ่ะ
อ้าว โอ้โหดีดี
<laughs>
ดีเหมือนกัน
<laughs>
เบอร์สอง
ออกออกจาก red zone ไหม
ตามมา
ออกจาก red zone ไหมพี่ พี่กลัวเปล่า พี่ไปสารภาพบาปตรงไหนมาเนี่ยฮะพี่ไปสาบานตรงไหนมาพี่กลัวไหม <laughs>
อืม
เมื่อคืนอ่ะ เมื่อเมื่อคืน เมื่อคืนเราเราเราลงคนเดียวเธอ
น้ำมันหมดแล้ว
โดน red zone โดน red zone ตายอ่ะ
เลย
คิดดู นี
โห
่
อ้าวเป็นรถติด ได้นะ
ลง
เฮ้ยอันนี้คนนะ
มีเหรอพี่ red red zone ลงมาแบบ ไม่ไม่ทันให้ตั้งตัวเลยอ่ะ
มาคนเดียวเหรอ
น้ำมันหมดแล้ว
ใช่ ลงคนเดียว
น้ำมันหมด
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอมีรถป่ะรถมารับหน่อย
เป็นไรอ่ะ
น้ำมันรถหมด นี่ไง เราเรามีมอเตอร์ไซค์ข้างหน้า มีมักกี้ด้วย ถึงไหม่นอ ให้มันค่อยๆไหลไป
ข้างหน้ามีมี
ใช่ใช่
ข้างหน้ามีมีอยู่
ให้มันค่อยให้มันค่อยๆไหลๆไป
Marked a vehicle.
<laughs> รู้สึกว่าพวกเราใจเย็นมากเลยเนี่ย ปล่อยให้มันไหลไปคนเดียว
ขับจนน้ำมันหมด
ครับเดี๋ยวน้ำมันหมดครับ
เออ
ดีไหมล่ะ
ระวังนะมัน ไม่รู้ว่ามันมีมีคนหรือเปล่า
ไปด้วยครับ
ไปด้วยไปด้วย
โอ้โหชนเลย
เอาเธอไม่เธอยังไม่รู้อยู่เหรอว่าเบรกเขาคือ สิ่งกีดขวางนะ อันนั้นคือเบรกนะเธอไม่รู้อ่ะ airdrop ลงไกลมาก
เล่นแบบใจเย็นมากเลยนะ
ใครอะ
ก็พวกเรานี่แหละ
ทำไม อยากจะบวกแล้วเหรอ ฮะ
ไปไปเข้าวงเข้าวง
ไม่
ส่วนมาแล้ว
I got supplies. I got supplies.
บีบแต่ได้ไหม
อะไรนะ
ไปไปไป
เธอ
ที่ไหนดีอะ
เธอพูดอยู่ไกลไหมค์อ่ะน้ำไม่ได้ยินเธอ
ไม่ได้ใส่หูฟัง เลยไม่ค่อยได้
ก็นั่นไงน้ำก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียงเธอ
ปกติเราก็พูด เป็นคนที่พูดเสียงเบามาก
เหรอ
ใช
เหร่อ
เสียงเบามากเหรอ
<laughs>
โทษไง เออมีรอด้วย เมื่อกี้ในตอนให้พูดอ่ะไม่พูดนะไปอยู่บ้านนี่ไหม
Marked a location.
ไปอยู่บ้านนี่ไหม
Marked a location.
เราไปอยู่บ้านนู้นเหรอ
ใช่
ทำไมจะขึ้นหอคอยไง รถไปรถไป
ขึ้นไปบนหลังคา
ไม่ไม่น่าอยู่นะบ้านนั้นนะอยู่แถวนี้ดีกว่า
เข้าวงมาก่อนไง
ฟามัสอีกแล้ว
ไอ้ดอกป่ะพี่
อืม
ไปเก็บไอ้ดอกอยู่ข้างหน้าเนี่ยไอ้ดอก
อ๋อ ขึ้น
Marked an airdrop. Marked an airdrop.
ขึ้นไปดูหอคอยก่อนมีใครอยู่ไหม จะขึ้นมาเปล่า
ไม่ขึ้น
โอเค
สิบสามตัว
สิบสองแล้วพี่ สิบสองทั้งเราแล้ว
ไอ้ดอกอีกแล้วเหรอพี่ชาติ
อ่า
อืมไม่เห็นจะแบบจะกลัวเลยสักนิดเดียว
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
ฟามัสอีกแล้วอ่ะ
มีตัวเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันเห็นรถมีเห็นเห็นรถมี
ออก
skin
ออกจากตรงนั้นเถอะพี่ชาติ กลัวแทนแล้วนะ
อ้าววงไม่ได้อยู่
โอ้ยวงที่ผา
วงหนีอีกแล้วโอ้อะไรวะ
แต่มันมันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงนี้นะ
Marked a location. Location.
แต่ขับ
Marked a
โอ้กระตุกใหญ่เลย
รถมาเนี่ย
location.
เออมีคนมาป่ะวะ
Marked a location. Location.
ทำไมของเขากระตุกหนักจัง
ใช่ใช่ใช่ขับรถมา
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองมันกระตุกมีคนมาแม่งเรียนเล่นได้ไม่ได้ มันเข้าไปหาพี่ชาติอ่ะใช่ไหมพี่
มันมาหา airdrop
ใช่นั่นแหละ มันอยู่มันมันอยู่ในบ้านนะพี่พี่มันอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
Help!
เรียบร้อยพี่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 
เฮ้ยสิ
มันลากเลย โอ้ skin สวยด้วย โอ้รถคันนี้บังว่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมาฝั่งนี้แล้วมันมาฝั่งนี้มันมาฝั่งนี้เธอ
Watch out!
มันไปเอดับอีกอันนึง
มัน
Help!
อ๋อมันตลบหลังปะ เอาวะสวย ลากได้ไหม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันมันมีตัวหลังคามันมีตัวหลังคานี่เห็นปะมันขึ้นหลังคาอยู่ตัวหนึ่ง ฝั่งไอ้ดอบเธอฝั่งไอ้ดอบลงใหม่เห็นปะนั่นแหละมันกำลังยิงพี่พี่ชาติอยู่ สองเลยสองเลย เออสวย สม แม่งลากกู
มีตัวเดียวหรือเปล่าถ้ามีเพื่อนมันช่วยกันได้นะ
แต่ มีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อนอีกมีเพื่อนอีก แต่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 ไอ้ตัวที่ตัวที่เธอยิงล้มตัวแรกอ่ะไม่มีหรอกมันไปแค่ตัวเดียวมัน
มันอยู่
เล่นไป
ไปด้วยกัน
มีไปเหรอมีไปเหรอ
ไอตัวเมื่อกี้ยิงล้มตรงไหนอ่ะ
ข้างบนข้างบน
ตายแล้ว
มันมันมันยิงพี่ชาติอีกตัวหนึ่งกำลังยิงอยู่ เธอไม่เข้าไปช่วยอ่ะเห็นปะ
โอ้ยลูกซองอ่ะ
เจอลูกซอง เข้าไปไม่ได้แล้ว
คนข้างล่าง
เจอข้างหลังได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงวิ่งไหม
ข้างหลังข้างหลังเต้ข้างหลัง
เนี่ยบนซ้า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 ย
ข้างหลัง
<laughs> ปั๊มยาไม่ทัน ปั๊มยาไม่ทัน
<laughs> ยังไม่